สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักในทุกๆสถานะสำหรับราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2024 สำหรับวันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line @TikTok กดติดตามได้ตามอัธยาศัย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อน แล้วก็คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นหรือว่า no contact นะคะสำหรับราศีเมษ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ น่าจะยังพึ่งบางคู่นะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์กันไปหรือแต่ว่าในบางท่านแม้ว่าเวลาจะเนิ่นนานแค่ไหน แผลในใจของเขายังอยู่ หรืออาจจะแผลในใจของคุณยังอยู่ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ แต่ว่าสามดาบมันขึ้นที่ฝั่งเขา ส่วนตัวคุณเป็นสามเหรียญก็คือโฟกัสที่งานที่เงินที่ความสัมพันธ์ใหม่ที่การใช้ชีวิตนะคะ เหตุการณ์ก็อาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกัน นะเดี๋ยวเรามาเช็คโดยรวมทั้งหมดกันเลยว่าเดือนสิงหาคมแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ ไพ่สิ้นหวังที่ฝั่งคุณเยอะมากนะไม่ได้สิ้นหวังในรักแท้นะแต่คือคุณสิ้นหวังในตัวคนคนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่บล็อกที่ฝั่งคุณด้วยนั่นหมายความว่า แม้ว่าเขาจะกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสนะคุณอาจจะ ไม่ให้โอกาสนั้นก็ได้นะคะไพ่ด้านหลังสำรับ คือครอบครัวคือการเริ่มต้นแล้วก็การกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ The Lover ในที่นี้น่าจะเป็น New Love Energy นะคะ ในหลายๆท่านถ้าห่างกันไปนานแล้วนะ คนคนนี้จะติดต่อกลับมาในลักษณะที่ คุณอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าโอ้มันก็นานแล้วนะทำไมถึงติดต่อกลับมาแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรกับใจฉันแล้วนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ มองเห็นว่าคุณจะได้มีชีวิตที่พลิกฟื้นคนคนนี้อาจจะทำให้คุณเจ็บมากๆหรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บมากๆมันมากจนเวลาที่เขากลับมาคุณอาจจะถามตัวเองว่าฉันควรจะรู้สึกยังไงอะ เมื่อเขากลับมาทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งโหยหาทั้งภาวนานะคะทั้ง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฝั่งเขามันมีนะคะแต่ว่าไพ่ของพลังงานแวมไพร์ที่นะคะเนื่องจากมี The Devil ขึ้นที่ฝั่งเขาก็เยอะ นะเหมือนว่าพลังงานเหมือนทั้งรักทั้งเกลียดอะ รักมากๆแล้วก็ทิ้งคำถามไว้ในใจเยอะ อยากรู้คำตอบแต่มาในช่วงเวลาที่ไม่ได้อยากได้คำตอบนั้นแล้วมาในช่วงเวลาที่ไม่อยากเห็นหน้าแล้วไม่อยากเจอแล้วคือความรู้สึกไม่มีแล้วนะคะเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไวเวอร์ซ่านะคะอย่างที่บอก ดังนั้นเนี่ยในเดือนสิงหาคมมันมีเกณฑ์การสื่อสารมาแล้วล่ะเนื่องจากมี Magician แล้วก็มี Wheel นะคะ Clarify คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะรู้ว่าตัวคุณเป็นยังไงนะเขาอาจจะใช้จุดอ่อนของคุณนะในการติดต่อสื่อสารกลับมานะอาจจะ มีท่าทีหรือ บางคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึก คิดถึงนะคะช่วงเวลาระหว่างคุณกับเขา นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นก่อนหน้านี้มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยอมรับเขานะหรืออาจจะสลับกัน แต่ว่ามาในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าตัวตนของคุณมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณตอนนี้ก็คือคุณเป็น9เหรียญนะตัวตนคุณเปลี่ยนไปหมดเลยเป็นทั้ง Hermit อะไรใดๆคือคุณเรียนรู้มาหมดแล้วอ่ะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมาในห้วงเวลาที่ช้าเกินไปนะเป็นประโยคที่คลาสสิกแต่มันก็จริง นะคะระยะเวลา2ไม้เท้าก็อยู่ที่เดือนสิงหากันยานะ2เดือนขึ้นไปบวกลบอาจจะนานกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ที่ช็อกเซอร์ไพรส์ก็ได้แต่ว่ามีเกณฑ์ว่าที่ติดต่อกลับมาแต่ มันจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเหมือนว่าคุณจะไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะคะแล้วหรือถ้าเขาติดต่อมาถ้ามีคำพูดอะไรที่มันไม่เข้าหูพลังงานออกมาบอกว่าคุณอาจจะบล็อกทันทีเลยนะคะ คุณพยายามห้ามใจตัวเองพยายามที่จะไม่ส่องแต่ในบางครั้งคุณอาจจะรู้ข่าวเกี่ยวกับตัวเขาซึ่งมันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยน่ารักอ่ะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่สมควรที่จะได้รับโอกาสอีกแล้วถามว่าเขาสำนึกผิดไหมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่ามีอีโก้เยอะพอสมควรยอมเจ็บยอมปากแข็งแต่ว่าไม่ยอมบอกให้รู้ว่าแย่แค่ไหนหรือว่าไปเจอคามาอะไรมา คือต่อหน้าผู้คนหรือต่อหน้าโซเชียลมันจะดูดีหมด แต่เบื้องหลังอะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาก็เจอมาเยอะแต่ว่าเขาจะไม่บอกใครเพราะไพ่สามดาบมันขึ้นที่เขาเขาโดนคามาบางอย่างที่บางทีมันอาจจะหนักกว่าคุณนะคะกว่าจะรู้ในภายหลังก็ไม่ต้องสะใจปล่อยผ่านไปเลยนะคะ มันจะมีกลับเข้ามาแต่ว่าคุณคงจะไม่เสียเวลากับตรงนี้ละ เพราะในหลายท่านเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณมี The Lover มีรักครั้งใหม่ไปแล้วแล้วก็คือไม่สามารถที่จะตอบรับอะไรได้ทั้งนั้นนะคะก็อาจจะใช้วิธีเงียบๆไปเลยนะเพราะไพ่5เหรียญขึ้นก็อาจจะใช้วิธีเงียบๆไปเลยนะคะหรืออาจจะบล็อกไปเลยนะเพราะว่าไพ่บล็อกก็มีนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดแหละเรื่องของคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวนะคะในเคสที่คุณทำให้เขาเสียใจ การกลับไปก็ต้องดูด้วยนะว่ากลับไปแล้วถ้ามันผิดเวลาคุณอาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมานะคะเป็นประมาณนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะดูที่พลังงานหลักนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจาก Romance Angel กันหน่อยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร พลังงานออกมาบอกว่ามันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยคือคุณรอคอยตัวเองให้หายเจ็บปวดให้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ให้ได้เจอความรักที่ดีหรือคุณรอคอยให้เขาได้เรียนรู้ได้เจอประสบการณ์อย่างที่เขาเคยทำคุณ มันจะเกิดขึ้นนะคะแล้วมันก็จะคุ้มค่ากับการรอคอยในครั้งนี้นะคะความรักที่ดีก็จะมาเยือนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะได้เขาคืนแต่พลังงานมันออกมาบอกว่าคุณความรู้สึกยังไงก็ไม่เหมือนเดิม ต่อให้ไปฝืนต่อให้คุณฝืนคบกับเขาอีกครั้งยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์หรืออาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ บางทีบางครั้งคนบางคนนะคะพระเจ้าก็ส่งมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้นะคะก็เพื่อให้เราจะได้ไม่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนโสดกันบ้างนะคะคนโสดเป็นยังไงนะ ราศีเมษนะคะคนโสดเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ขอทราบพลังงานความรักคนโสดค่ะ ราศีเมษนะ เดือนสิงหาคม คนโสดไพ่ออกเป็น Five of Wands ช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยนะคนโสดน่าจะมีเรื่องยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องครอบครัวเล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะมีเกณฑ์การที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สูงขึ้นหรือว่าจะได้งานใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมจากงานที่คุณมีอยู่นะคะสถานการณ์การเงินที่แย่ที่สู้มาก่อนหน้านี้อาจจะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะทุกอย่างมันจะเบาลงในช่วงเดือนสิงหาคมก็จะเป็นเดือนที่ได้เริ่มโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานการเงินเป็นอย่างดีทีเดียวนะแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะต้องเผชิญกับความสับสนวุ่นวายใจนะคะเพราะมีเนื้อคู่มีเกณฑ์มีดวงชะตาเนื้อคู่เข้ามาแล้วล่ะ นะคะ Eight of Pentacles ในเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์จะได้ดีลกับชาวต่างชาติมีเกณฑ์จะได้ดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือไม่ตัวคุณก็อายุน้อยกว่าเขาเยอะเลยนะคะพลังงานหนักหลักนะคะเนื้อคู่ที่จะเข้ามาคนนี้นะคะจะมีอายุน้อยกว่าคุณมากๆอาจจะน้อยกว่าการเป็น10 ปีมันเลยทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิดสับสนวุ่นวายใจเอ๊ะจะไปหรือไม่ไปดีประมาณนี้แต่คนคนนี้เป็นคนตื้อไม่หยุดนะคะไพ่ห้าไม้เท้าก็คือตื้อไม่หยุดตื้อไม่เลิก นะคะไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องให้คุณน่ะเป็นแฟนเขาให้ได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันโชคดีที่มันมีไพ่6ถ้วยนะคะนั่นหมายความว่าคนคนนี้มีพลังงานของเนื้อคู่นะเนื้อคู่จากชาติที่แล้วอ่ะพูดกันง่ายๆเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเรื่องอายุอ่ะ มันเป็นปัญหาจริงๆแล้วคุณกลัวนะหลายๆท่านอาจจะกลัวว่าตัวคุณอยากจะมีบุตรแต่ว่าตัวคุณไม่อยากมีบุตรเพราะคุณอายุเยอะแต่เขาอยากมีบุตรคุณไม่สามารถให้ตรงนั้นได้คุณกลัวว่าอนาคตมันจะสั่นคลอนเรื่องจากเรื่องของอายุสามารถรอได้นะเพราะพลังงานด้านหลังสำรับเป็น2เหรียญจะมีเนื้อคู่เข้ามาให้เลือก2คนอยู่แล้วสำหรับคนโสดนะคะคนคนหนึ่งราศีสิงห์คนคนหนึ่งธาตุดินพฤษภกันมังกรคนคนหนึ่งอายุน้อยมากแล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะมีปัญหากับเรื่องภาษาด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในโซนที่มีภาษาที่3แล้วก็เขาอาจจะไม่ค่อยเก่งอังกฤษก็ได้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเป็นคนดีมีฐานะที่ดีประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะเนื่องจากเขาเป็นเดอะซัน ทีนี้พลังงานคนที่จะเข้ามาดีลอีกคนหนึ่งเป็นชาวธาตุดินคนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะแล้วก็อายุอานามอาจจะห่างกว่าคุณอยู่ที่ประมาณ4ปีขึ้นไปบวกลบนะถ้าสมมุติว่าคนที่เข้ามาเป็นคนอายุน้อยกว่าแล้วยังรู้สึกไม่โอเคนะคะเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งนะอยู่ในช่วงห่างกัน2หรือ3เดือนอะ เจอคนไหนก่อนก็แล้วแต่อีกคนนึงจะตามมาอยู่ในช่วง2หรือ3เดือนหลังจากนั้นนะคะคุณยังมีเวลาที่จะได้ตัดสินใจเลือกนะเพราะเกณฑ์การแต่งงานมันมีละเกณฑ์การสร้างครอบครัวแต่ The Devil มันออกมาคู่กันกับ5ดาบคือคุณน่ะจะต้องเผชิญกับปัญหาของการที่จะต้องตัดสินใจตัดใครบางคนที่ ไม่ใช่ออกจากชีวิตนะคะ บางครั้งความรักมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกด้วยใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่า เหตุผลโดยรวมนะคะที่อาจจะไม่ได้ไปต่อก็อาจจะมีส่วนเยอะอยู่พอสมควรนะคะดังนั้นช่วงเริ่มแรกๆเนี่ยถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งลงใจให้เยอะเพราะเดี๋ยวเราจะถอนตัวถอนใจลำบากใช่ไหมคะเราอาจจะสามารถถอยออกมาแล้วก็ใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกนะคะเพราะจะมีคนเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก ตอนนี้พลังงานเหมือนว่ายังไม่ได้เจอแต่ว่าเดือนสิงหาคมมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอนะคะหรือเลยจากสิงหาคมไปอยู่ที่ 2-3 เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอพลังงานตามนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจาก Romance Angel กันหน่อยสำหรับคนโสดนะถือว่าพลังงานดีทีเดียวค่ะ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะคะในเรื่องงานด้วยนะหลายๆท่านมีเกณฑ์เตรียมที่จะเดินทางไปต่างประเทศอย่างที่บอกนะคะมันจะมีเข้ามาทั้งคนที่ใช่แล้วก็คนที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่อยากไปต่อนะคะแต่คนที่จะได้เป็นคู่กันกับคุณจะต้องเป็นคนที่พลังงานดีแล้วก็เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยทั้งในเวลานี้แล้วก็ในบั้นปลายชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะก็ถือว่ายังเป็นคนคุยนั่นแหละนะไม่ว่าเขาจะ บอกคุณว่าชอบคุณต่างๆนานาใดๆใช้คำหวานแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้เจอตัวจริงกันเลยนะคะเขายังไม่ได้คุยอนาคตกับคุณก็แปลว่ายังไม่ชัดเจนนะจ๊ะเอาล่ะ ขอทราบพลังงานความรัก คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ราศีเมษค่ะ โอเค พลังงานเขาก็ชอบคุณอยู่นะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ8เหรียญตัวคุณเองก็รออยู่แหละรอความชัดเจนนะคะคุณต้องการความชัดเจนมากๆเพราะว่าผลนี้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ชัดเจนฉันก็จะบล็อกเธอแล้วล่ะนะคะแต่ข่าวดีนะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคุณเตรียมที่จะบล็อกเตรียมที่จะ หาโอกาสมองสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ แต่เหมือนจะเป็นข่าวดีนะคะเดี๋ยวดูซิ ข่าวดีตรงที่ว่านี้ก็คือว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาถ้าคุณยังไม่ได้เจอกันนะคะ เขาจะเดินทางมาเจอคุณเร็วกว่าที่คุณไม่คาดคิดหรืออาจจะจบคลิปนี้แล้วเขาส่งข่าวบอกคุณว่าเขาอยากจะมาเจอคุณเขาอยากจะมาออกเดทอยากจะมาเจอตัวจริงนะคะเซอร์ไพรส์เพราะว่า The Tower มันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ พลังงานถามว่าเขามีคนอื่นคุยไหมมีแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณจะโดดเด่นกว่าคนอื่นดังนั้นเดี๋ยวจะมีข่าวดีที่ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาถึงจะให้ความชัดเจนกับคุณได้ถามว่าออกเดทเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม เป็นไปในทิศทางที่คุณอาจจะไม่พึงพอใจเขาสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้มาออกเดทเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาออกเดทกับคุณคนเดียวนะคะเขาอาจจะมีการนัดเจอกับคนอื่นด้วยอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ในลักษณะ long distance นะอาจจะแวะฟิลิปปินส์สัก3วัน5วันแล้วก็มาไทยสัก week หนึ่งอะไรประมาณนี้สมมุติว่า long weekend นะประมาณนี้ long weekend ต่างชาติจะอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะคะคุณแล้วก็เวลาที่มาเจอตัวจริงน่ะไม่คุณก็เขาอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงปกนะคะ อาจจะออกเดทกัน 2-3 วัน แล้วก็อาจจะตัดสินใจว่าmove on เถอะ เราเป็นแค่เพื่อนกันนะพลังงานความอิจฉา ความหึงหวง การที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะรู้ก็ได้ในภายหลังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะแอบไปออกเดทกับคนอื่นนะคะ ไปนอนไปอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่อง คือต่างชาติเขาถือเป็นเรื่องปกติ แต่อาจารย์ซันไม่อยากให้คุณถือเป็นเรื่องปกติ การออกเดทครั้งแรกไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องเซ็กส์มาร่วมด้วย เพราะเซ็กส์ไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะลูกๆ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ ถ้าจะเช็คของลองของขอให้เขาอะรอหน่อยนะ สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนิดนึงจะดีมากๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่ work ทั้งๆที่ข่าวข่าวว่าเขาจะเดินทางมาแล้วเจอกันทำไมไม่ work เพราะว่าดวงชะตาคุณน่ะมันผูกพันกับคู่แท้ในอดีตชาติของคุณ นี่แปลกมากราศีเมษ พลังงานคู่แท้ในอดีตชาติขึ้น2สถานะแล้วนะ คนโสดก็ขึ้น แล้วก็มาถึงคนคุยไม่ชัดเจนก็ขึ้น ดังนั้นต้องเชื่อเขานะ อดใจรอเถอะนะคะ แต่ถ้าเขามาเดทแล้วคุณก็ไปออกเดทเถอะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่า ตัวจริงไม่ตรงปกเลยนะคะ ไม่ตรงปกกับที่แชท ไม่ตรงปกกับที่คุยที่เขาโปรยไว้ในตอนแรก คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกได้ว่าถอยห่างหรือว่า turn off จากเดทนั้นได้เลยนะคะ ก็ พลังงานออกมาตามนี้ อาจารย์สันก็ต้องบอกเตือนกันไปตามนี้นะจ๊ะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุดินเยอะอยู่นะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน ถามว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้เจอ อาจจะไล่ไล่กัน หรืออาจจะอยู่ในช่วงที่คุณออกเดทกับคนคนนี้ แล้วเนื้อคู่ของคุณก็มาในเวลาเดียวกัน บางทีคุณอาจจะออกเดทกับคนสองคนได้เลยนะ กับคนนี้ด้วยแล้วกับเนื้อคู่ของคุณ กับเนื้อคู่ของคุณมันจะง่ายมาก เขามาทีหลังแต่คุณจะชอบเขาอ่ะ เพราะเขาให้คุณแบบเต็มร้อยตั้งแต่ต้น แล้วเขาอาจจะเดินทางมาเจอคุณเร็วกว่าคนคนนี้ที่ไม่ชัดเจนด้วยนะ แล้วเวลาเจอกันคุณทั้งคู่จะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนแล้วคือมันตรงสเปคมากกว่า มันแมทช์มากกว่า อยู่กับเขาแล้วมีความสุขอยู่กับคนคนนี้คุณอาจจะรู้สึกเกรงๆนะคะ มันมีอะไรปุบปับกระทันหันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขา เพราะ The Tower ออกมาบอก แต่ว่าอะไรที่ว่านี้มันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี สู่สิ่งใหม่ที่ดีนะคะ เอาล่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ ราศีเมษนะคะ มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ถึงอนาคตของคุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิก มีน ไหนดูซิรักตัวเองให้มากๆไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะสังเกตสัญญาณเตือนก็คือ red flag อะนะคะที่เคยได้ยินไหมคะคำว่า green flag กับ red flag green flag คือเป็นสัญญาณที่ดีหมดเลยว่าคนคนนี้ใช่ red flag หมายถึงจะมีสัญญาณหรือว่าสัญญาณเตือนไฟแดงเตือนตลอดว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้เอ๊ะไม่ใช่เอ๊ะอะไรมันจะมีเอ๊ะหลายเอ๊ะมากนะคะขอให้คุณรู้ไว้เลย นะสิ่งที่คุณเฝ้ารอก็คือเนื้อคู่คู่แท้ถ้าคนคนนี้พลังงานเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ ก็ไม่ใช่ความผิดที่คุณจะถอยออกมาแล้วก็รอคอยออกเดทกับเนื้อคู่ของคุณจริงๆจะดีกว่านะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนมีคู่กันนะว่ามีอะไรบ้างสำหรับ ราศีเมษค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนมีคู่กันเลยนะ เอาล่ะพลังงานของคนมีคู่ คนมีคู่ราศีเมษค่ะ คนมีคู่ไหนดูสิ เตรียมเลยนะคู่ของคุณมีเกณฑ์จะเดินทางมาหาหรือจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้นจากคู่ของคุณนะคะโอ้10 เหรียญจะได้รับโชคลาภด้วยนะคะ อาจจะได้ของขวัญแล้วก็อาจจะได้รับข่าวดีไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าพลังงานดีทีเดียว The Lover ขึ้นอีก โอเคค่ะ ไพ่ดีมากๆเลยเนาะ มีเกณฑ์จะถูกขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบอยู่เหมือนกันนะดูสิแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางเยอะมากเลยค่ะ ชีพจรลงเท้ามากๆเลยเพราะอัศวินขึ้นซ้อนกันนะคะ คนมีคู่เตรียมเลยนะคะคู่ของคุณอาจจะเซอร์ไพรส์พูดคุยถึงเรื่องแต่งงานหรืออาจจะเซอร์ไพรส์พาไปซื้อแหวนแต่งงานอาจจะสับกันได้ vice versa สำหรับคุณผู้ชายนะคะ มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะซึ่งตัวคุณเองอาจจะไม่นึกไม่ฝันแหละเพราะเอาจริงๆเรื่องอนาคตคุยกันอยู่เรื่อยๆคุณเองก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ช้าไม่นานหรอกแต่ก็ไม่ได้เร่งแต่อยู่ๆเขาอาจจะคุยกับคุณแบบปุบปับกระทันหันเรื่องแต่งงานเรื่องย้ายที่อยู่นะคะ พลังงานหนนี้เหมือนว่าจะเป็นฝั่งเขามากกว่านะเพราะว่าการเคลื่อนย้ายโยกย้ายมันอยู่ที่ฝั่งเขาเขาอาจจะเซอร์ไพรส์บอกคุณก็ได้ว่า เขารู้แหละว่าคุณน่ะอาจจะรู้สึกว่าอยากจะอยู่เมืองไทยรักประเทศไทยนะเพราะว่ามีทุกอย่างที่นี่เขาก็เลยตัดสินใจนะคะอาจจะขายทุกสิ่งทุกอย่างทางนู้นเตรียมโยกย้ายงานเตรียมย้ายถิ่นฐานนะเพื่อที่จะได้มาอยู่กับคุณเพราะไพ่อัศวินเยอะมากดูสิเนาะ อัศวินเดินทางมาอยู่กับคุณนะคะ ประมาณนี้เลยทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคุณเป็นคนเก่งมากๆแต่ไม่มีอีโก้เลยอะ่ะเธอจะยอมลงทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจรักษาคนคนนี้ไว้ให้ดีนะคะ พลังงานออกมาบอกว่าจะเซอร์ไพรส์เขาจะบอกคุณว่าเขาเตรียมอะไรบ้างในวันข้างหน้า แล้วก็อาจจะเซอร์ไพรส์พาคุณไปซื้อแหวนดูแหวนแต่งงาน คุณผู้ชายคุณก็อาจจะรู้สึกดีใจเนาะก็เลยเซอร์ไพรส์คุณผู้หญิงของคุณก็เป็นไปได้ แล้วก็จะมีเกณฑ์การได้ไปพบปะเจอญาติผู้ใหญ่เพราะให้ครอบครัวขึ้นนะคะที่ฝั่งคุณดังนั้นเขาอาจจะเดินทางมาพบปะเจอญาติผู้ใหญ่ของคุณ หรือถ้าใครเจอแล้วครั้งที่2อาจจะมาเจอกันพูดคุยกันในเรื่องของสำมะโนครัวนะคะ เพราะว่าการย้ายมาหนนี้เขาอาจจะอยากที่จะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่ประเทศไทย อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ หรือแม้แต่เป็นคนไทยด้วยกันนะคู่ของคุณอาจจะอยากที่จะเข้ามาในครอบครัวคุณแบบ 100% เต็มอ่ะเหมือนคนในครอบครัว แล้วคนคนนี้ก็คือเป็นคนที่ รักคุณแล้วก็รักครอบครัวด้วยอ่ะเขาอยากที่จะเรียนรู้ครอบครัวคุณด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องตรงนี้เข้ามาทำให้คุณเซอร์ไพรส์นะ แล้วก็ เรื่องจดทะเบียนสมรสที่เขาอาจจะคุยหรืออาจจะขอคุณอยู่ในช่วงประมาณ หลังเดือน9นะ ก็ประมาณนี้แหละ นะหลังเดือน9อยู่ที่เดือน10อ่ะมีเกณฑ์ว่าจะจดทะเบียนสมรส แล้วก็เรื่องการแต่งงานนะคะ มองดูว่าอย่างช้าสุดหน้าที่จะอยู่ที่กลางปีหน้า เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คอีกที แต่พลังงานออกมาบอกว่าช่วงนี้พลังงานการแต่งงานมีสูงก็อยู่ในช่วง อย่างช้าสุดกลางปีหน้ามีเกณฑ์แต่งงานแต่งที่ไหนแต่งที่ประเทศไทยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องไปจัดพิธี หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างที่สถานทูตด้วยก็เป็นไปได้ ถือว่าคุณเซอร์ไพรส์มากๆ จากตอนแรกเนี่ยก็อาจจะกังวลเนาะโอ้โห จะย้ายไปแล้วจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาแล้วทำให้คุณแบบกรี๊ดไม่หยุดยิ้มแก้มปริแก้มแตกเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนมีคู่ชันก็ดีใจด้วย โชคลาภในเดือนนี้จะมาจากคู่ของคุณมาจากงานที่คุณทำด้วยนะคะ งานที่คุณทำถ้าเป็นทางงานทางด้านออนไลน์ตอนนี้ยอดก็จะพุ่งอยู่พอสมควรนะเข้าไปแตะตรงนั้นหน่อยเพราะมันโดดเด่นดีนะคะโอเคเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเอาล่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ Romance คุณจะได้เริ่มต้นใหม่เลย ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะอัศวินของคุณกำลังเดินทางมานะคะ จะมีแต่ความสุขนะคะ ความรักมันก็จะยิ่งแบบ เต็มล้นน่ะทวีคูณนะคะ เตรียมเลยนะเตรียมเปลี่ยนสถานะเลยนะคะ เตรียมจดทะเบียนสมรส เตรียมทุกอย่างให้พร้อม เพราะว่ามันจะก้าวเข้าสู่อีก step หนึ่งที่จริงจัง แต่มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะ มันคือจุดเริ่มต้นของอีก part หนึ่งในชีวิต ขอให้ทำในแต่ละ part ให้ดีที่สุดนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ